ถ้าคุณได้พบคลิปนี้ มีความเป็นไปได้ว่าคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเราจะไว้ใจเขาคนนี้ได้ไหมนะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ ยังมีการพูดคุย ยังมีการทักทายนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบางทีค่ะไม่ได้พูดทุกเรื่องที่คิดนะคะ เป็นคนไม่เอ่อเรียกว่าไม่ได้พูดอะไรเรื่อยเปื่อยเพ้อเจ้อค่ะ เป็นคนที่เก่งฉลาดใช้ความคิดใช้การตัดสินใจมีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็โลกส่วนตัวสูง บางครั้งอะค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันอาจจะเป็นการเติมเต็มกันอย่างลับๆ ยังไม่เปิดเผยยังไม่ชัดเจนนะคะ ซึ่งคุณกับเขาอะเหมือนกับเป็นคนที่ทันกันมากๆเลยอะค่ะ ก็คือแอบคุยกันเติมใจกันและกันอยู่เงียบๆนะ ทีนี้มาดูกันว่าตัวคุณนะคะคิดรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะคะ คุณรู้สึกมีความผูกพันกับคนนี้มากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่อยู่ในชีวิตมานานแล้ว เคยรู้จักกันมานานแล้ว หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่า หรือว่ามี เอ่อ ความผูกพันกันเมื่อแรกเจอเนี่ยก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกันอย่างบอกไม่ถูกนะคะ เป็นคนคุณรู้สึกว่าเออในอนาคตเนี่ยอยากจะวางแผนคนคนนี้ไว้ในชีวิตของคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ๆอะค่ะ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ เคยจบไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ก็ได้นะคะ แล้วคุณรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าน่าจะผ่านเรื่องราวบทเรียนการเรียนรู้มานานพอสมควร แต่ว่าความมั่นคงนี้มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในทันที มันยังค่อยเป็นค่อยไปเหมือนรอเวลาที่มันจะดีขึ้นนะคะ พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันนะ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลเป็นคนต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ มาดูกันว่าเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นพรหมลิขิตสำหรับเขาอะค่ะ ไม่อาจจะลืมเธอได้เลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เขายังรอคอยเวลาเช่นเดียวกันนะคะ เขารู้สึกสบายใจเวลาที่พูดคุยกับคุณเหมือนคุณเป็นคนที่คอยรับฟังเขาอะค่ะ เขารู้สึกเหมือนได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะมากมาย แล้วมาเจอคุณเหมือนเป็นคนในฝันน่ะ เหมือนเป็นเนื้อคู่ คือเขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ คือคนที่ใช่เป็นทุกอย่างที่ตอบโจทย์กับเขามาก และเขาคิดว่าการที่เราผ่านเรื่องราวผ่านวุฒิภาวะอะไรมาแล้วอะค่ะ มันทำให้เขาอะมีภาพในความฝันว่าเขาอยากจะมีคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆแบบถูกต้องอย่างชัดเจนเพียงแค่ว่าต้องรอเวลาก่อนนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณนะ เอ่อ อันนี้สิ เขาเนี่ยไว้ใจได้ไหม อืม เขาเนี่ยไว้ใจได้ไหมนะคะ ไว้ใจได้นะ เชื่อใจได้นะคะ คนคนนี้เพราะว่าเขาได้ตัดสินใจตอนนี้เขากำลังต้องการความชัดเจน และเขาพยายามแสดงความจริงใจความชัดเจนกับคุณแล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันยังมีปัญหาต่างๆที่ยังจะต้องมาแสดงจุดยืนของกันและกันอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันมีปัญหาอาจจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงครอบครัวก็ได้ หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบอ่ะ มันเป็นคุณกับเขาอยู่ในโลกที่แตกต่างกันความคิด หรือสภาวะแวดล้อมมันต่างกันไปหมดเลย หรือบางคนที่บอกว่าเป็นคนระยะไกลด้วยอะค่ะ มันเลยทำให้มันยังเป็นประเด็นที่ยังจะต้องจัดการอยู่นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ฉลาดในการที่จะบริหารจัดการสิ่งต่างๆ คือสุดท้ายค่ะ เขาจะต่อสู้ฟันฝ่ายืนหยัดเพื่อความรักความสัมพันธ์กับคุณ ยังไงก็เชื่อใจไว้ใจเขาได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับ เอ๊ะ จับไม่ได้ไล่ไม่ค่อยทัน หรือไม่ไว้วางใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรเยอะมากๆอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาคารมดีด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่จริงๆคนคนนี้ค่ะ เขามุ่งมั่นกับคุณแล้ว ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหน่อยนะคะ คือเหนื่อยแหละ มันยังต้องทุ่มเท มันยังต้องพยายามแหละ มันยังมีในปัญหาอะไรหลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างที่มันยังไม่ถูกใจอะค่ะ มันยังต้องคอยสังเกต ยังศึกษา มันยังขยับไปจากปัญหาเดิมๆไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเติบโตงอกงามไปได้ด้วยดี โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อืม ต้องระมัดระวังอารมณ์ความหงุดหงิด ความสับสนของตัวคุณด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะ คุณก็ยังรู้สึกเหมือนจะอยากจะจบ อยากจะไป อยากจะพังอยู่นะ บางอย่างเราจะใจร้อนกับมันไม่ได้ หรือว่ามันเป็นเรื่องของคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ อยากจะให้ชัดเจนด้วย ขอให้อดทนพยายามต่อไปนะ อ่า มาดูกันว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำตัวให้ชิลๆ ทำตัวให้มีความสุขรักตัวเองให้มากๆ นั่นคือคำตอบนะคะ อ่า อะไรก็ตาม ถ้าคุณทำตัวเองให้มีคุณค่า เขาจะเห็นคุณค่าแล้วมาหาคุณเองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีค่ะ ทีโน่ครับ ทีโน่ ไม่สนใจจริงๆเหรอ โน่ครับ อ่ะ ออมสินมารยาทครับ มารยาท มารยาทลูก ต่อคิวครับ ให้ตามอาวุโสลูก แอะ แอะ ออมสิน เธอผู้ทำเป็นไม่มอง แต่แอบมอง